เอาเลย
สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการทุกท่านกับผมเด็กชายเหินฟ้าวิสิริ
กับผมเด็กชายภาวีวินิแสน
มาจากโรงเรียนบ้านบุหนองเทาตำบลชำปากาอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งประดิษฐ์ที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ กระเป๋าหยอดปุ๋ย เนื่องจากเกษตรกรใช้มือกำปุ๋ยแล้วหยอดทำให้เสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายในการจ้างคนงานกับผมได้คิดสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาก็คือกระเป๋าหยอดปุ๋ย วัสดุมีดังนี้ 1. ถุงปุ๋ยนำมาเย็บเป็นกระเป๋าใส่ปุ๋ย 2. ท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าที่ได้ใช้แล้ว 3. ท่อ PVC 4. เบรกจักรยาน 5. หัวปล่อยปุ๋ย วิธีการใช้มีดังนี้ 1. เติมปุ๋ยในกระเป๋าตามที่เราต้องการ 2. โอ้ขอโทษด้วยครับ ขออภัยครับ ปุ๋ยก็จะไหลลงมาตามท่อ จากนั้นให้เรากดไกเพื่อให้ปุ๋ยไหลลงมา แต่ถ้าหากอยากได้ปุ๋ยในปริมาณที่มากขึ้น ก็กดไกแช่ไว้ ทำให้เราใส่ปุ๋ย ง่ายและสะดวกสบายง่ายขึ้นครับ ครับ คณะกรรมการมีอะไรจะสอบถามพวกผมอีกไหมครับ
เครื่องผลิตปุ๋ยเนี่ย ใช้หลักการใดทางวิทยาศาสตร์
ใช้หลักการแรงโน้มถ่วงของโลกครับ
ใช้กับพืชชนิดใดบ้าง
ใช้กับมันสำปะหลังข้าวโพดและพืชชนิดอื่นๆครับ
โอเค ถ้าเราจะต่อยอดเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง
เป็นเครื่องหยอดเม็ดข้าวโพดครับ
อ๋อ วัสดุอุปกรณ์นี้ ใช้งบประมาณทำประมาณเท่าไหร่
ประมาณ250 บาทครับ
โอเค โอเคขอให้โชคดีนะ
ครับ